นี่นะครับ เราจะพาลงไปดู ปล่องภูเขาไฟแบบใกล้ๆเลยนะครับ ข้างล่างเลย ดูแบบใกล้ชิดเลยครับ นี่นะครับ ตรงที่ มีการเกิดภูเขาไฟสมัยก่อนครับ ตรงนี้แหละครับ ดูเอาครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ចានេះស្ដីមកពី
อันนั้นเป็นเครื่องวัดอะไรเขาไม่รู้ครับ
តែស្ដីចុះ
ตรงนี้ก็ด้วยครับที่มันออกมา มันไม่ได้ออกมาแค่รูเล็กๆครับ มันออกมารูใหญ่ เมื่อก่อนใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่าด้วยระยะเวลามันก็ นี่แหละครับ ลาวาครับ พอมันแข็งตัวไปมันก็กลายเป็นก้อนหินครับ
นี่ ชัดเจนชัดเจ๋ว ชื่อเหรอ
ไม้
จุมันต่อ
นี่ครับ ตรงนี้แหละครับ ดูครับ ดูเอาครับ
นี่
เผื่อมีแร่ มีคริสตัล คงจะไม่มีอะไร มากไปกว่าก้อนหินแล้วล่ะครับ
ไก่ กันเจ ลบ